สีละขาวสาดแจ้ง ไผ่กะแบงมาโนนำสินกับทำเทียมถาดคู่ควรมาคลองลา อุปมาปะไม่แล้วเสมอกับไม้ ทอง น้ำลดดาวอย่าลอยคอลอยสมอขอพาคืนเอาคืนมือเป็นสื่อแนว สีละไม้โบเลเกมไผ่ก็แก้มได้แนมทางเสมอล้างลองรถแล่นเลี้ยงพุ่งไป เสมอกายใจดินเอาตีนมือมายือปอน สัมปยุตควรสังวรอุทาหรณ์นักกตันสะพานเจียวกายเฮียม โลกกับท่านเป็นอย่างเยี่ยมไผ่ก็เปียมได้นำลมยึดคือดมทางหญิงชายกายมาเจริญเรื่อย บ่ยอมเปื่อยกายอ้างกลางทางโลกตูม เยืดธรรมสัพพันยูผู้ชาเนียน้องๆบ่ยอมตานดอกทานคุณ ถึงสลอยจางนนในอ้อมอุ่นคอยอุบอุตสาเพียนอยู่ในภพเพื่อ นิพพานเป็นศูนย์ตั้ง อาจิลังมยอมไก่สุ่มน้ำไทยผู้ไทย แต่ง เรื่องความหักเรื่องความแพงคือดังแสงอาทิตย์ต้องยามมองแกงออกสู่ทาง ทับยังไม่เมิดบางในคืนหนึ่งบ่ทันถึงคือจังเรื่องลึงใสกอมผ้าพายพรมพื้น วันขึ้นมียามแจ้งคือเสียงเพลน้ำบุญ พอง บาดก็มาข้างผมงอเห็นสลออยู่บ่แล้วมาคือแก้วใส่ สวน
มวนมาพี่น้อง อย่าเฝ้าเต้ยอย่าเฝ้าเต้ยให้ปาเช็ดลำอีกสักวัน
เดี๋ยวเอา ของซี
พอเรามาตะไก่
เอาของซี
ฮะ
อยู่นี่หมอลำหลายเนาะ
หลายตัวหันจ้างเหมือนหลายแสนดิ
เรียกศรัทธาพี่ศรัทธาน้องผู้เบิ่ง YouTube อยู่ในตอนนี้นะ
ครับครับครับ
แต่ละช่องแต่ละนั่นที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะครับทางวัดนะครับกำลังสร้างประตูโขงนะครับเด้อพี่น้องมีจิตศรัทธาหยังก็จังประสานงานมาแต่ละช่องกันแล้วกัน
ครับ
สิให้หมอลำอยู่นี่ก็สิมีหมอลำสิงโตดาวเหนือหมอลำจำนงลือชาหมอลำสมพงษ์มา160,000แล้วก็อาจารย์ประมงคลนะครับเสียงทองให้เพิ่น
พ่อคำแปน
พ่อคำแปน
พอก็เป็นนักอก
พ่อคำแปนนี่ไปแล้วให้ขอผู้ละก่อนเพื่อเรียกศรัทธาห้าพี่ห้าน้องเพิ่นอยากเฮ็ดบุญร่วมท่านน้ำเฮา
แมน
เอาตามเบอร์เนาะ
เอาตามเบอร์ให้ไปป๋ารับก่อน
มา
ก่อนบอก
แล้วไปเรียกแปลงท่าน
เรียกศรัทธาพี่น้อง
ลูกเต้าขอฝากเป็นลูกศิษย์ลูกหาเด้อพ่อเด้อแล้วก็ตัวใดมันผิดมันพลาดตัวใดมันบ่ม่วนก็บอกลูกบอกเต้า
ครับหมอลำสิงโตดาวเหนือครับบัดนี้
ครับ ที่พ่อเราเป็นพระเอกเก่าผมก็พระเอกเก่าคือกันแหละแต่ว่าได้ไปล่ำแท่นเพิ่นซื่อๆ มนุษย์ในโลกจริง ทุกสิ่ง ก็คือเหมือนคือคำเตือนของแม่ชีนั่นบ่มีทางมุม ครูน้อยเอ๋ยโลกเท่ากลม ปุถุชนทั้งกาย ย้อนคนอยากสบายจังไว้วุ่นบ่เว้นวาง ละแม่แต่เดินแม่แต่ยางโลภโกรธหลงได้แล่นเขาเฮานั่นจะหมดมอง พ่อเอ๋ยพระองค์ตรัสถูกต้อง ว่าโลภโกรธและความหลงคนบ่เคยปลงวางย่างไปบ่สุดสิ้น คนเฮายากน้ำหยัง ยากน้ำกิน ยากน้ำนอนบ่มีแล้ว ยากหอดหัวมันแก้วปลาเข่งน้อยตัวคนแส ยากดอกพ่อเอ๋ยปุถุชนธรรมดาย่อมหลีกหนีกับบ่มุนเลยจมอยู่หาทาม ศีลบ่ถือเลยบ่มีวางห้าม มันเลยลวงเข้าหากันหากินไผกินมันแต่เกี่ยวพันกันทางสิ้น
โอ้ยมามวนเถอะนะ
หมอแค้นสวงเอ๋ย
ฮะ
ต่อไปนี้ย่านไรเด้อย่านคนเฮานั้นแด่ดิน พวกมนุษย์ได้ขาดศีล ได้นอนดินบ่มีทาง ฉะนั้นพ่อเอ๋ยพุทธองค์จังได้ว่าเฮาคนไทยถือพระพุทธศาสนาทั้งศีลห้าเลยเลิกไว้ บรรเทาได้ ว่าอย่าง คนฟัง เอาบัดนี้สิลำศีลห้าจักหน่อยมันอยู่ในวัดในบ้านเนาะ
ครับครับ
อันปานาธิปาตาท่านสอนบอก อันปานาธิปาตาท่านสอนบอก กับหลอนหลอกกินข้าวว่าขาดเองเห็นทุกอันมีข่าวร้ายเป็นอาจิน ไม่ถือศีลข้อนี้มีทั้งปวง ข้อสองอธินาท ห้ามลักทรัพย์คนอื่นใครเขาหวงจะได้มาหรือได้ไปใช่หลอกลวง ของเขาหวงห้ามล้วงจะติดใจ กาเมสุมิจฉาอย่าประมาท ตกเป็นทาสจะร้อนบนคนอยู่ไป เมียของเขาผัวก็ห่วงดังดวงใจ เมียของเขาเขาก็ห่วงดังดวงใจ ห้ามเขาไว้ผิดฟังไปจะอับอาย มุสาวาไขวาจาอย่ามาพูด มีกำหนดความจริงความหวาน พูดไม่ดีที่น่าอับอาย สิ่งเสียหายจะย้อนตามเรามา อนุกูรูมีไรบ่ไม่ครับ ขอบคุณครับที่งดเหล้าเข้าพรรษา งดบุหรี่ถือศีลมีเมตตา ศีลทั้งห้าพี่น้องจ๋าจงเข้าใจ จำเอาไว้ จำเอาไว้ คนไทยอย่าแปล จำเอาไว้ คนไทยให้ฟังแน่ ศีลห้ามีอยู่บ่แพ้ อยู่บ่แพ้ทั้งหลาย บ่สะออน พอเกิดเดือดร้อน ยมมาทูตเพิ่นถามหา จังไปถามหาพระ เพิ่นซอยเฮาบ่ทันจอ ขอบคุณครับ